สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่บริษัทไทยไลท์บล็อกแอนด์พาเนลนะครับ ในวันนี้เราจะมาพาชมนะครับออฟฟิศของไทคอนนะครับว่าออฟฟิศของเรามีอะไรกันบ้าง ไปรับชมมาเลยครับทุกคนตามมาเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ชั้น สี่ นะครับ ซึ่งเป็นรังกบดานของทีมคอนเทนต์ของเรา มีห้องทำงานกันยังไง และทำงานกันยังไงนะครับ ไปรับชมกันเลยครับทุกคน
ผมไม่ได้ซีเรียส
จะมีคอมให้ครับให้คนคนละเครื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อวิดีโอ งานตัดต่อภาพ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าห้องประชุมเล็กของทีมคอนเทนต์เรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เป็นห้องที่เราไว้คุยงานกันนะครับ ตามมาเลยครับทุกคน อ่านี่นะครับ ทุกคนจะเป็นบรรยากาศของห้องประชุมเล็กนะครับของทีมคอนเทนต์ เวลานะครับเรามีคอนเทนต์อะไรนะครับ ที่เรามีช่วงที่เราจะคิดคอนเทนต์ครับ เราจะมานั่งประชุมกันที่ห้องนี้ ก็จะมีทีมคอนเทนต์หรือบางทีจะมีทีมการตลาดมาด้วยครับในการมานั่งคิด brainstorm หาไอเดียในการทำคอนเทนต์ของทีมไทคอนเรานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องประชุมใหญ่นะครับ ที่เราเอาไว้คุยงานกับทีมอื่น ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายฝ่ายการตลาดฝ่ายโรงงานนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับว่าอยู่ที่ไหนกันบ้างนะครับ ตามมาเลยทุกคน เอาละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ชั้นสองแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศห้องประชุมใหญ่นะครับ ที่ฝ่ายต่างๆนะครับทุกฝ่ายในออฟฟิศไทคอนของเราใช้ในการประชุมนะครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามาชมเลยครับทุกคน เอาละครับ เราก็ได้พามาดูนะครับ บรรยากาศของห้องประชุมใหญ่นะครับ ที่ออฟฟิศไทคอนเราเอาไว้ประชุมกับฝ่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขายฝ่ายการตลาดฝ่ายจัดซื้อฝ่ายต่างๆนะครับ ที่จะเวลามีวาระการประชุมก็จะมาประชุมที่ห้องประชุมใหญ่นี้นั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้เราได้รับชมภายในออฟฟิศไทคอนแล้วนะครับ ของที่เกี่ยวกับคอนเทนต์ของเรา เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะพาไปรับชมขุมมหาสมบัติของทีมคอนเทนต์ไทคอนเราว่ามีอะไรเก็บกันบ้าง เดี๋ยวตามไปรับชมด้านล่างกันเลยครับทุกคน ตามมาเลยครับ เดินไกลเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับ เดี๋ยวสตูเราจะขยายให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับคุณผู้ชม เอาละครับ เราก็ได้พาคุณผู้ชมนะครับ เข้ามาดูออฟฟิศของทีมคอนเทนต์ในไทคอนของเรานะครับ ว่ามีส่วนไหนมีห้องไหนกันบ้างและทำอะไรกันบ้างนะครับ และถ้าเกิดอยากให้พวกเราพาไปรับชมในแผนกต่างๆ หรือห้องต่างๆอีกนะครับ สามารถติดตามชมใน อี พี หน้าได้เลยครับ และสำหรับ อี พี นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ